สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้กับผมบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นก็ มีโอกาสได้เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อเช้า กับแสงแดดอุ่นๆ อยู่ในชนบท ในไต้หวันมาฝากพี่ฝากน้องเนาะพี่น้องเนาะ ก็หลายมื้อหลายเว็นครับพี่น้องครับบ่ได้ ลงคลิป ก็ หลายๆสาเหตุเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะ มื้อนี้ก็มีโอกาสดีครับพี่น้องครับ ได้เก็บภาพบรรยากาศ แสงทองยามมื้อเช้าแสงแดดอุ่นๆในฤดูหนาว ในทงไฮ่ทงนาชนบทในไต้หวันเนาะพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องให้ ได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ อันนี้ก็เป็น ทงไฮ่ทงนาบรรยากาศหลังการเก็บเกี่ยวไปแล้ว เนาะ เป็นป่าผักกาดครับเนี่ย ป่าผักกาดซึ่ง ว่านไว้ คนไต้หวันเขาก็สิว่านผักกาดไว้สำหรับถ้าเป็นปุ๋ยเนาะครับเนาะ หลังจากนั้นก็ ใกล้ฤดูปักดำก็สิได้ เขาก็สิปล่อยน้ำเขาแล้วก็ ไถกบเป็นปุ๋ยเนาะครับ ก็เป็นบรรยากาศทงไฮ่ทงนา บ้านนอกชนบทในไต้หวันเนาะพี่น้อง นี่ครับ พุ่นก็สิเป็นป่าผักกาดไปเบิดพี่น้อง สำหรับถ้าเป็นปุ๋ยครับนี่ ย้อนแสงจักน้อยครับ ทางนี้ก็มีพี่น้อง บางหม่องก็ไถแล้วบางหม่องก็ยังบ่ทันได้ไถครับนี่ เป็นป่าผักกาดอยู่ครับ บรรยากาศชนบทบ้านนอกในไต้หวันพี่น้อง พบพ้อกันมื้อนี้ก็เป็น มื้อวันเสาร์ ที่ 16 มกราคม 2564เนาะพี่น้อง หลายมื้อหลายเว็นพี่น้องบ่ได้ลงคลิปครับผม มื้อนี้ก็มีโอกาส เอาภาพบรรยากาศ ผักกาดเขียวๆในทุ่งนามา ในไต้หวัน บ้านนอกในไต้หวันมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะกับแสงแดดอุ่นๆยามมื้อเช้าครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศ บ้านนอกบ้านนา อยู่ในไต้หวันเนาะพี่น้อง ชนบทครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม มาฮอดหม่องนี้ก็สิเป็นป่าดอกไม้ครับพี่น้องครับ เห็นบ่เนาะพี่น้อง ดอกไม้นี่ก็สำหรับถ้าเป็นปุ๋ยคือกันครับนี่ ดอกไม้กำลังบานงามเลยพี่น้องครับรับแสงแดดอุ่นๆยามมื้อเช้าครับผม เอาบรรยากาศทงไฮ่ทงนามาฝากพี่ฝากน้องเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ครับ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยครับ ป่าดอกไม้ป่าผักกาดครับ แปลงนี้ก็จะเป็นผักกาดหัวเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ อยู่ในระหว่างกำลัง สิไปตลาดเช้าเนาะ ก็บ่แม่นตลาดเช้าหรอกครับตลาดสวยๆแล้ว เอาบรรยากาศ ในระหว่างการ เดินทางไปตลาดมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง บรรยากาศบ้านนอกบ้านนาอยู่ในไต้หวันครับผม มื้อนี้บ่มีลมครับบรรยากาศดีก็ถือโอกาส เอาภาพบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนาคือบ้านเฮาล่ะพี่น้อง ไป
เขามาบ่เด้อเขาเริ่มกลับแล้ว
มาแต่เช้าติ สั้นเนี่ย ขี่รถไทยครับพี่น้อง กำลังถีบจักรยานครับ ถีบจักรยานไปตลาดครับวันหยุด สภาพบรรยากาศสองข้างทาง หมู่บ้านชุมชน ชนบทอยู่ในไต้หวันมาฝากพี่ฝากน้องครับผม ช่วงนี้ก็สิเป็น บ้านเฮือนคนครับช่วงทงนาก็สิ เบิดไปแล้ว ใกล้สิเข้าตลาดแล้วพี่น้อง ส่วนบรรยากาศในตลาดก็อาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องมื้อนี้เพราะว่า บรรยากาศในตลาดก็ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายเที่ยแล้วเนาะครับเนาะ มื้อนี้ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศสองข้างทางแล้วก็ เบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาไปนำกัน ครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงสิบ่ยาวครับพี่น้องครับ ก็ เอาภาพบรรยากาศแดดอุ่นๆยามมื้อเช้ามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คงสิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า จังใดจังใดก็อย่าลืม กดติดตามให้กับบ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขออวยพรให้พี่น้อง จงมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองนำกันสุผู้สุคนครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวชัยภูมิหนุ่มบ้านแท่นก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ